สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ อยู่ในเรื่องของเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ ทักษะที่เราจะเรียนนะครับ คือการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ข้อมูลจะมีอยู่สามรูปแบบที่ครูเคยนำเสนอไปนะครับ ในคาบที่แล้ว ก็จะมีแบบที่หนึ่งเรียกว่าแบบข้อความ จะมีตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าไฟในแต่ละเดือนนะครับ มีเดือน มีเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ค่าไฟที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือน หรืออีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบรูปภาพนะครับ รูปภาพจะเห็นรายละเอียดชัดเจน จะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าในแต่ละเดือน เดือนไหนเสียค่าไฟเยอะค่าไฟน้อย โดยเราดูแค่รูปภาพแล้วก็เข้าใจได้เลยนะครับว่าเดือนนี้เสียค่าไฟเยอะ เดือนนี้เสียเสียค่าไฟน้อยนะครับ แบบนี้ หรืออีกแบบหนึ่งคือแบบตารางนี่เองครับ นี่คือตาราง ตารางจะเห็นข้อมูลที่ดูมีเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ เห็นข้อมูลชัดเจนและเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะมีทั้งสามรูปแบบ และในวันนี้นะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดต่อในหน้าที่เก้า นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเข้ามาขึ้นมาเลยนะครับ ตอนที่สอง บันทึกจุดประสงค์การเรียนรู้ลงไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทักษะที่เราต้องเรียนครับก็คือ ฝึกกระทำและก็สื่อความหมายข้อมูลให้ผู้อื่นเข้าใจง่ายและถูกต้องและรวดเร็วด้วย วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอข้อมูลกัน เมื่อนักเรียน จดจุดประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูอ่าข้างล่างนะครับจะมีตาราง อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เราจะมาบันทึกค่าไฟในแต่ละเดือนของบ้านเรากัน อันนี้ที่ค่าไฟที่บ้านครูนะครับ ที่หอพัก เราก็จะมีเดือนแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็จะมีค่าไฟ ดังนี้นะครับเนี่ยก็ไปถามคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าเดือนนี้อ่ะเดือนพฤษภาคม ค่าไฟกี่บาทไปขอดูบิล แล้วก็ดูย้อนหลังไล่ไปตั้งแต่เดือนแรกนะครับ ว่าค่าไฟเท่าไหร่ ส่วนเดือนมิถุนายน ค่าไฟยังไม่ออกนะครับ เราก็ยังไม่ทำ เราจะทำตั้งแต่เดือนแรกครับ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหา
เราก็มาอ่า เขียนนะครับ เขียนบันทึกเลยชื่อเดือนตั้งแต่เดือนแรกคือเดือนมกราแล้วก็มาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็เขียนค่าไฟแต่ละเดือนนะครับ ลงลงไว้ในสมุดนะ และจากนั้นครับคุณครูจะพาทำนำเสนอข้อมูลนะครับ เรามาดูนะครับว่าข้อมูลที่เราจะนำเสนอเนี่ย เนี่ยนะครับ เราจะนำเสนอในรูปแบบไหน คือเอาที่เราสะดวกนะครับ ดูในหน้าที่สิบนะครับบางคนอาจจะนำเสนอแบบแผนภูมิรูปภาพนะครับ แล้วก็เขียนว่ารูปภาพ ต้องบอกเหตุผลด้วยเพราะอะไรถึงนำเสนอด้วยวิธีนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะที่ครูทำให้ดูนะ คือครูทำเป็นรูปภาพตัววงกลมแล้วก็มีรูปตัว B เนี่ยแทนเงินสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ต้องทำตัว B ให้ได้ตามจำนวนเงินของค่าไฟที่เราเสีย ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนครับ แต่ละบ้านจะมีค่าไฟที่ไม่เหมือนกัน ยกเว้นบางคนที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็จะมีค่าไฟเท่ากัน นะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ หรือบางคนบอกว่าไม่อยากทำแบบรูปภาพทำแบบตารางได้ไหมได้ครับ อันนี้ก็เป็นแบบตารางครับ เอาแบบไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะครับ แต่ต้องมีจำนวนเดือนและก็ค่าไฟเหมือนกันนะครับ เมื่อนักเรียนสร้างตารางเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนมาตอบคำถามนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสามนะครับ ตอบตามที่เราเข้าใจนะครับ ตอบตามที่เราเข้าใจได้เลย ก็ทำงานให้เสร็จนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มกรากุมภามีนา มีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนา